นี่คือเรื่องราวที่กำลังทำให้ประเทศไทยสั่นคลอน นายกรัฐมนตรีออกโรงโจมตีอย่างหนักกับผู้ที่พยายามโยงโย่ชื่อของอนุทิน และเนวิน เข้าสู่คดีสแกมเมอร์พร้อมประกาศอย่างแข็งกร้าวว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลนี้จะถอนสัญชาติและยึดทรัพย์จากพวกผิดกฎหมาย ซึ่งอาจทำให้หลายคนสงสัย แต่ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ มาดูกันว่ามันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไรในโลกของการต่อต้าน อาชญากรรมไซเบอร์ที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย ในที่ทำการพรรคภูมิใจไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรายงานที่นิตยสารนิวยอร์กไทม์ระบุว่าประเทศไทย กลายเป็นศูนย์กลางของเหล่าสแกมเมอร์รายสำคัญอีกแห่งหนึ่ง เขาอธิบายว่าทีมงานได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว และมีหน่วยงานกำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องยกตัว อย่างเช่นเมื่อกลุ่มสแกมเมอร์ถูกปราบปรามในกัมพูชา และเมียนมาพวกเขาก็ย้ายฐานมาที่เมืองไทย เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นเรื่องนี้เหมือนกับการไล่จับแมลงที่ชอบเปลี่ยนที่ซ่อนตัว เราต้องมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่ง เพื่อไม่ให้พวกเขาแพร่ขยาย นายอนุทินย้ำว่าผู้ที่ทำงานจริงๆในระบบกำลังทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ในขณะที่บางคนอาจอ่านข่าวแล้วนำไปบิดเบือนเพื่อสร้างความปั่นป่วน ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าอนาคตจะมีมาตรการเพิ่มเติมอะไรบ้าง นายอนุทินตอบว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการอย่างเต็มกำลังเพราะลักษณะของอาชญากรรมเหล่านี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่สามารถใช้สูตรเดิมซ้ำๆได้เขาตั้งเป้าหมายให้หน่วยความมั่นคงและหน่วยงานเกี่ยวข้องต้องอยู่ล้ำหน้าเสมอโดยไม่ใช่แค่รอให้ตำรวจจับโจรแต่ต้องป้องกันล่วงหน้าและสร้างความร่วมมือให้มากที่สุดตัวอย่างเช่นล่าสุดได้ร่วมมือกับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยซึ่งยืนยันว่าจะส่งผู้เชี่ยวชาญมาแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อติดตามผู้กระทำผิดและทำให้เห็นผลชัด ดัดเจนด้วยการถอนสัญชาติไทยของลียองพัฒที่ถูกพบว่าละเมิดกฎหมายนี่คือการกระทำที่รัฐบาลนี้ทำจริงๆและไม่เคยเกิดขึ้นในอดีตแม้จะเพิ่งเข้าดำรงตำแหน่งมาได้เพียงเดือนเดียวเขาอธิบายว่าการไม่เปิดเผยรายละเอียดก่อนเนื่องจากเป็นความลับทางราชการและกลยุทธ์หากเปิดเผยไปฝ่ายตรงข้ามอาจหาวิธีแก้ไขทำให้กระบวนการปราบปรามล่าช้าและไม่สำเร็จ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจทำให้หลายคนถกเถียง เมื่อถูกถามถึงคำกล่าวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพานอดีต รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เปิดเผยว่านักการเมืองบางคนที่มีอักษรย่อชอเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นายอนุทินกล่าวอย่างติดตลกและเฉียบขาดว่าโชคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไม่ได้ระบุนามสกุลเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นคงหมายถึงตนเองแน่ๆแต่เนื่องจากเป็นแค่ชื่อเราจึงไม่ตรวจสอบตามนั้นเพราะรัฐบาลมีกลไกเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อให้เค อาใจง่ายระบบเหล่านี้ทำงานเหมือนด่านตรวจสอบหลายชั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ใครหลุดรอดและนี่อาจเป็นประเด็นที่ทำให้บางคนคิดว่าทำไมถึงไม่ตรวจสอบลึกกว่านี้ หรือบางคนอาจเห็นว่ามันเพียงพอแล้ว จากนั้นผู้สื่อข่าวนำเรื่องของนางสาวรัชนกศรีนอกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนที่คัดค้านการแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยมองว่าไม่เหมาะสม นายอนุทินตอบอย่างสุภาพแต่ตรงไปตรงมาว่า เราควรหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เพราะนางสาวรัชนกไม่ได้ทำงานในตำแหน่งนั้น หากอยากทำจริงๆก็ลองเข้ามาบริหารประเทศก่อนแล้ว ทำตามที่ต้องการเขาเปรียบเปรยอย่างเป็นมิตรว่าการทำงานของตนเองก็เช่นนี้ยอ อมถูกด่าถูกว่ามาตลอด แต่ต่างจากอดีตที่ไม่มีใครยึดทรัพย์นายกรัฐมนตรียืนยันว่าจะคงทำต่อไปเพราะเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆไม่ว่าจะใช้เวลาหนึ่งถึงสองวันหรือสี่เดือนก็จะทำเต็มที่เพื่อให้เกิดผลมากที่สุด เมื่อถูกถามว่ามีแรงกดดันหรือไม่ในการรับช่วงปราบสแกมเมอร์นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลต้องเผชิญแรงกดดันทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่ยังมีอีกมากมายมันเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตการเมือง และไม่ควรเสียขวัญหากมั่นใจว่าทำถูกทางเราจะทำต่อไปโดยรับฟังข้อเสนอที่ดีแต่ส่วนใหญ่ที่มาอาจไม่เกี่ยวข้องเช่นบางคนสงสัยโดยไร้เหตุผลว่าตนเองหรือเนวินเป็นเจ้าของสแกมเมอร์ซึ่งเป็นการสรุปที่ซ่ากับหยาบเกินไปและนี่อาจเป็นจุดที่กระตุ้นความคิด ทำไมบางคนถึงชอบโยงโย่แบบนี้มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในระบบหรือไม่ สุดท้ายเมื่อถูกถามถึงการตรวจสอบบริษัทปริ้นกรุ๊ปที่เช่าห้องในตึกซิโนไทย นายอนุทินชี้แจงว่าตึกซิโนไทยเปิดให้ใครก็ได้เช่าแต่หากทำผิดกฎหมายต้องถูกดำเนินคดีอย่ามาผูกโยงกับครอบครัวหากไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆเขาบอกว่าตนได้สอบถามแล้ว และหากเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์จะไม่ต่อสัญญาและให้ออกทันทีเพราะการเช่าตึกเป็นธุรกิจแยกต่างหากตามรายงานที่ได้รับกลุ่มปริ้นผิดกฎหมายและจะถูกดำเนินการไม่ว่าอยู่ที่ไหนเพื่อให้เข้าใจง่ายเรื่องนี้เหมือนกับการปกป้องสิทธิในการเช่าพื้นที่แต่ไม่ยอมให้ใช้เป็นที่หลบซ่อนอาชญากรรม และสำหรับเรื่องการลาออกของนายวรภัค ธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายอนุทินกล่าวว่าทั้งสองได้พูดคุยและเข้าใจกันแล้วเมื่อถูกถามย้ำว่ากังวลหรือไม่ว่าการแต่งตั้งนายวรภัคเป็นรัฐมนตรีจะนำไปสู่ข้อร้องเรียนด้านจริยธรรมเขาตอบอย่างมั่นใจว่าไม่กลัวเพราะได้ตรวจสอบทุกอย่างแล้วตอนนี้เป็นเพียงข้อครหายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่หากมีหลักฐานจริงๆก็จะดำเนินการตามกฎหมาย นี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป ขณะที่รัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์อย่างจริงจังบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเพียงพอหรือไม่หรือบางคนอาจเห็นว่าการถอนสัญชาติและยึดทรัพย์เป็นวิธีที่รุนแรงเกินไปแต่จะว่าไปคุณคิดอย่างไร มันเป็นการต่อสู้ที่จำเป็นในยุคดิจิทัลหรือเป็นการละเมิดสิทธิ์แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ